สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ New City นะคะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะเป็น City รุ่น RS สีเทาเมทิเอลอยนะคะ เป็นรถลูกค้าทิวลิปเองรอส่งมอบค่ะ สำหรับรุ่น RS นะคะ สวยครบจบมาจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเยอะเลย ได้สปอยเลอร์ ได้สเกิร์ตติดมาจากโรงงานเรียบร้อย สำหรับด้านในนะคะทิวลิปก็ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นคิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ ทั้ง สี่ ประตูเลยค่ะ ภายในก็ประมาณนี้เลยได้เบาะหนังทั้งคันนะคะสำหรับตัว RS แล้วก็ได้ power outlet ค่ะข้างหลัง ด้านหน้านะคะของรุ่นนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมกระจังหน้าติดสัญลักษณ์ RS เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะรุ่นนี้ สำหรับด้านในนะคะอันนี้ทิวลิปติดเป็นไฟสองเท้าแสงสีขาวให้ลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นวัสดุ ตกแต่งด้วยสีแดงนะคะทั้งคันเลย ดูสปอร์ตหรูหรามากค่ะ สำหรับกุญแจนะคะจะเป็นแบบรีโมทค่ะ อันนี้ทิวลิปชอบมากเลย กุญแจรีโมทสามารถสตาร์ทรถผ่านกุญแจเพื่อวอร์มเครื่องยนต์วอร์มแอร์รอได้เลย อันนี้ทิวลิปก็สตาร์ทเรียบร้อย เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากให้แอร์เย็นรอนะคะ ก็สามารถใช้ออปชันนี้ได้เลยค่ะ